สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเปรียบเทียบ Patek Philippe Aquanaut รุ่น 5165 แล้วก็ 5167 กันนะครับ ซึ่งก็เป็น 2 รุ่นที่ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เพื่อนๆ น่าจะกำลังตัดสินใจในการเลือกซื้อกันเลยนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นที่แบบเราหาซื้อได้ปกติเนี่ยก็คือรุ่นด้านขวานะครับก็คือตัวนี้นะ 5167A นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น 5165 นะครับ เป็นรุ่นที่ผมเนี่ยใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันประมาณหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดู detail นะ เรามาดูด้วยตาเปล่ากันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมวางนาฬิกาอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ซึ่งการที่แบบมันอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นขนาดที่แบบมันต่างกันอย่างแท้จริงเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูด้วยตาเปล่าแค่กวาดตาคร่าวๆนะ เราจะรู้สึกได้ทันทีเลยนะว่าเรือนขวาเนี่ยใหญ่กว่าเรือนซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ คือรู้สึกแบบเยอะอะไม่ใช่ใหญ่กว่ากันแค่ 2-3 มิลนะครับ จะรู้สึกว่าแบบใหญ่กว่ากัน 3 มิล 4 มิล 5 มิลเลยทีเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการเล่น layout ของหน้าปัดด้านในนาฬิกานะครับที่แบบมันจะมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวด้านซ้ายเนี่ยมันดู compact นะ มันดูแบบยัดๆแน่น ๆ กันมากกว่าตัวด้านขวานะครับ ตัวด้านขวาเนี่ยสังเกตดูนะครับตรงโลโก้ Patek Philippe นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันจะมีการทิ้ง space ด้านบนหน่อยนะครับ คือจะมีช่องไฟรอบๆตัวโลโก้ประมาณหนึ่งอะแต่ว่าตัวด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นนะครับว่าตัวข้างบน Patek Philippe เนี่ยมันจะชิดเลข 11 แล้วก็เลข 1 อยู่แล้วนะครับ ด้านขวานี่คือจะดูสบายตากว่าเยอะนะครับ แต่ว่าตัวซ้ายนะตัวเล็กนะ มันจะดูแบบแน่นๆ ดูติดๆแบบเบียดๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่คนจะแบบดูนาฬิกา2เรือนเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือตรงตำแหน่ง 3 นาฬิกานั่นเองนะครับ คือรุ่น 5167 เนี่ยที่แบบเป็นไซส์ 40 มิลนะครับ สังเกตดูนะว่ามันจะมีเม็ด lume เนี่ยชิดขอบขวาตรงนี้นะครับเล็กๆอยู่เม็ดหนึ่งนะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตระกูล 40 มิลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 38 มิลนะเพื่อนๆลองดูนะครับ ตรงช่องวันที่เนี่ยมันจะชิดขอบขวาเลย มันจะไม่มีเม็ด lume สี่เหลี่ยมมาให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบเพื่อนๆไปเห็น 2 เรือนเนี่ยในรูปนะครับ อยากจะดูนะว่ามันเป็น 38 มิลหรือว่า 40 มิลนะครับ สังเกตได้อย่างง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเม็ด lume ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเจอ lume เนี่ยตีไว้ก่อนเลยว่า 40 มิล up นะครับ แต่ถ้าเกิดมาแบบนี้นะครับช่องวันที่ล้วนๆนะก็ 38 มิลนั่นเองนะครับ ก็คือรุ่น 5165 นะครับที่หายากๆหน่อยนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆบนหน้าปัดนะครับ เรียกว่าถอดแบบมากันแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามีการหยิบเอาพวก marker ต่างๆนะครับของไซส์ 40 มิลเนี่ยไปใส่อยู่ใน case size ที่มันเล็กลง 2 มิลนะครับ แล้วก็จัดช่องไฟใหม่นะครับ อย่างตัวเลขแต่ละชั่วโมงเนี่ย เดิมทีมันก็จะห่างๆกันหน่อยนะครับ พอไปอยู่ด้านซ้ายก็จะแบบมีความเบียดเบียดกันมากขึ้นนะครับ ก็ดู compact มากขึ้นนะ ซึ่งขนาดของพวก marker ขนาดของพวกตัวอักษรด้านในเนี่ย เอาจริงๆ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตัวด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีความเล็กกว่าตัวด้านขวานิดนึงด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นการหยิบเอาของรุ่นเดียวกันมาใส่นะครับ ก็คือจะแบบมีไซส์ที่เล็กลงประมาณนึงด้วยนะ แต่ว่าสังเกตได้ไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ ส่วนลวดลายหน้าปัดเนี่ยมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือเดิมทีเราก็จะเห็นนะครับว่าลวดลายหน้าปัดเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นรูปโลกแบบนี้นะครับ แต่ตัว 5165 เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ลายลูกโลกอ่ะมันจะมีความขอบโค้งๆนิดนึงอ่ะคือมันจะไม่ได้แบบเป็นหน้าปัดเรียบๆแล้วก็ตัดมาคมๆนะครับคือลายจะมีความมนๆนิดนึงนะครับเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัว 5167 เนี่ยมันจะมีความเหลี่ยมมากกว่านะครับก็คือขอบสันเขาอะตรงที่มันเป็นเส้นเสาะร่องอ่ะมันจะคมๆเลยอ่ะแล้วก็เรียบๆเป็นผิวแบบตรงๆเลยนะครับอันเนี้ยสังเกตดูนะเทียบกันดูเลยนะครับเวลาเจอแสงขึ้นลงนะครับด้านซ้ายจะดูมีความมนๆอ้วนๆหน่อยนะครับด้านขวาก็จะแบบเรียบๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งในการใช้งานจริงนะแทบไม่ได้สังเกตเลยนะครับอย่างผมเนี่ยใช้งานเรือนนี้มานะผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยมันต่างกับตัวปกติประมาณหนึ่งนะครับซึ่งก็สามารถใช้งานได้ทั่วไปเลยนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันประหลาดกว่าอะไรเท่าไหร่นะครับส่วนตัวขอบ bezel นะครับเรื่องทรงกระจกก็มาเหมือนกันนะครับเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆเยอะๆหน่อยนะแล้วก็เรื่องการตัดแสงเนี่ยผมให้ใกล้เคียงกันนะครับก็เรียกว่าเป็นประเภทเดียวกันเลยก็ได้นะครับส่วนเรื่องสีหน้าปัดเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดมองได้ตาจริงๆนะครับมันจะมีความต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะคือตัว 5167 เนี่ยหน้าปัดมันจะแบบเป็นสีเทาที่มีความติด warm นิดเดียวนะครับคือยังรู้สึกว่าเป็นเทาแบบเทาจริงๆอะนะครับแต่ตัวด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเทาที่มีความติด warm เยอะกว่าหน่อยนะครับคือจะแอบรู้สึกว่ามันมีความแบบติดอมส้มๆเหลืองๆมาแจมนิดนึงอะนะครับตัวด้านซ้ายนะตัวเล็กนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาแบบความเป็นสี monotone นะครับดูแบบเป็นสีเย็นๆมากกว่าเนี่ยตัวด้านขวาก็จะมีความเย็นกว่านิดนึงนะครับจริงๆตัวด้านซ้ายมันก็แบบเป็นนาฬิกาที่ผลิตมาหลายปีแล้วด้วยนะครับไม่ได้มีการ refresh อะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยกลิ่นอายมันก็อาจจะมีความยุคเก่ามาแจมๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับตัวหน้าปัดก็ประมาณนี้นะถือว่าต่างกันใช้ได้เหมือนกันนะครับมาดูส่วนตัวเคสกันบ้างนะครับตัวเคสเนี่ยเรียกว่าถอดแบบมาเลยนะครับคือตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยเหมือนกันทุกประการเลยนะแค่แบบเล็กลงแล้วก็ใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะครับแต่จุดที่มันจะเด่นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง crown guard นะครับคือตัวเล็กเนี่ยสังเกตดูนะว่า crown guard เนี่ยก็ด้วยความที่แบบตัวเรือนมันเล็กแหละมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ตัวใหญ่เนี่ยตัว 40 มิลเนี่ย crown guard จะมีความยาวกว่านะครับแล้วก็มีการกินพื้นที่เยอะนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะตามขนาด case size นะแต่ถ้าเกิดเราลองเทียบกันดูอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกันแบบเยอะเหมือนกันนะครับตัวด้านขวาเนี่ยก็จะแบบมีความมนๆโค้งๆไปกับตัวเรือนได้แบบค่อนข้างจะเนียนนะครับดูกินพื้นที่เยอะแล้วก็ดูแบบไม่ได้ยื่นมาเป็นก้อนมากอะแต่ตัวเล็กเนี่ยจะดูแบบ crown guard จะยื่นๆหน่อยนะครับดูแบบไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับตัวเคสเท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยเรื่องของ sizing ด้วยแหละที่แบบทำให้ตัวเนี้ยมันก็ดูเด่นขึ้นมาผิดปกตินั่นเองนะครับส่วนตัวเม็ดมะยมนะครับก็คล้ายๆกันเลยนะครับมีโลโก้ Patek Philippe อะไรแบบนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเรียกว่าถอดแบบมากันเลย ส่วนตัวเคสนะครับก็เป็นการขัดเงามาทั้งคู่นะแล้วก็ด้านข้างๆเนี่ยเป็นการขัดด้านมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของ sizing เนี่ยวัดให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 38.8 มิลนะครับความหนาเนี่ยประมาณ 7.9 นะครับส่วนเรือนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40.8 นะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ย 8.2 นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเรือนใหญ่เนี่ยหนากว่านิดนึงนะครับ ประมาณ 0.3 มิลเท่านั้นนะ ซึ่งไม่ได้มีนัยยะขนาดนั้นนะครับ เวลาใส่ใช้งานเนี่ยก็รู้สึกเบาสบายทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยเปรียบเทียบกันสักนิดนึงนะครับ เริ่มจากตัวเล็กก่อนเลยนะครับ ตัวเล็กเนี่ยก็ผมเนี่ยข้อมือ 5.5 นิ้วนะครับ มีการตัดสายออกไปประมาณหนึ่งนะครับ ชั่งออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 กรัมเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นการตัดสายสำหรับข้อมือ 6.5 นิ้วนะครับ เป็นนาฬิกาที่ยืมเพื่อนๆมานะครับ ชั่งออกมาปั๊บเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 79 กรัมนะครับ เรียกว่าต่างกันแค่ 10 กรัมเท่านั้นนะ ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ ต้องอย่าลืมนะว่าเนื้อสายของตัวนี้ก็มากกว่าของตัวที่เป็นไซส์เล็กด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องน้ำหนักเรื่องความสวมใส่เนี่ยผมให้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยสังเกตดูนะว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทั้งที่สายเนี่ย sizing ตัวนี้จะเล็กกว่าด้วยนะครับ คือ Aquanaut ทั่วไปเนี่ยขนาดของ lug size อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 21 มิลนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 20 มิลเท่านั้นนะครับ อันนี้วัดให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะอยู่แถวประมาณ 20 มิลนะครับ สายเนี่ยต่างกัน 1 มิลนะครับ แต่ว่ามองได้ตาเปล่าเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากนะ แต่ถ้าเกิดมาเพ่งดูใน detail นะครับ มานั่งเทียบกันจริงๆเนี่ย ก็จะรู้สึกได้นะว่าตัวขวาเนี่ยมีความกว้างกว่านิดหนึ่งนะครับ นิดหน่อยเท่านั้น ส่วน buckle เนี่ยมาคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็มีความเงาๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูรอยนะครับ อันนี้ด้านซ้ายของผมนะครับ ด้านขวาของเพื่อนนะครับ คือไม่ต่างกันเลยนะครับ คือรอยแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็แบบไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ยังไงรอยตรงนี้มันมาอยู่แล้วนะ คือถ้าเกิดใช้ไปอ่ะเบื่อๆก็รอยเยอะๆนะครับ ก็เอาไปขัดทีนึงก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่อย่าไปสนใจมันมากนะครับ มาดูส่วนตัวด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ ฝาหลังนะ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดียวกันเลยนะครับ ทั้ง2รุ่นนะ เรียกว่าไซส์เครื่องทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ แล้วก็แค่มีการหยิบเอามาใส่ในเคสที่มันเล็กลงเท่านั้นเองนะครับ ก็ทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ แต่จุดที่ต่างจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ lug to lug นะครับ คือนาฬิกา 38 มิลเนี่ย lug to lug อ่ะมันก็จะไม่ใหญ่อยู่ละนะครับ วัดออกมาเนี่ย 44 มิลเท่านั้นนะครับ แต่สังเกตดูนะว่าสายยางเขาอะจะมีความแข็งประมาณนึงนะครับ แล้วก็จะมีการตีโค้งออกมาเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมวัดจาก lug to lug ที่แบบมันกว้างที่สุดนะครับ ของเรือนเล็กเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 55 มิลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเรือนไซส์มาตรฐานนะครับ Aquanaut ไซส์ปกติเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 58 นะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยไปถึง 60 เลยก็มีนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้บีบมันมากนะ ดังนั้นเนี่ยขนาด lug to lug เนี่ยในการรัดข้อมือมันจะต่างกันประมาณ 5 มิลเลยนะครับทำให้คนข้อมือเล็กเนี่ยผมก็แอบแนะนำนะว่าตัวด้านขวาเนี่ย 40 มิลน่ะมันจะใหญ่เกินไปนิดนึงนะ แล้วก็จะมีความกางประมาณนึงนะครับ คือถ้าเกิดเอาขนาดตัวเรือนอ่ะอยู่บนข้อเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ เพราะว่า lug to lug ทั้งคู่มันสั้นอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างเงี้ยผมลองเทียบให้ดูนะครับ 38 มิลนะอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูส่วนที่เป็นตัวเคสก่อนนะครับ ขาของตัวเรือนเนี่ยสังเกตดูนะว่าไม่พ้นข้อมือผมนะครับ ยังอยู่ใน area ข้อมือผมนะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยมีความยื่นบนยื่นล่างประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดดูด้านข้างนะ มันก็ยังแบบไม่ได้มีช่องว่างเยอะมากอะยังพอจะแบบแนบสนิทไปกับข้อมือนะ แล้วก็หมุนมาปั๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้แบบมีความ ขลุกขลักอะไรมากมายนะครับคือตัวสายเนี่ยถ้าเกิดเอาดูแบบตรงๆเนี่ยมันก็ยังดูกลางกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นความกลางที่มีพื้นที่ให้ลมมันเข้าให้แบบมันใส่สบายอ่ะ ถือว่าใส่ใช้งานได้หายห่วงนะครับแบบนี้นะอันนี้สำหรับคนข้อมือเล็กนะครับ 5.5 นิ้ว 6.5 นิ้วเนี่ยผมว่าใส่ไซส์เนี่ยกำลังดีมากๆเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับลองจำภาพนี้ไว้ก่อนนะครับนาฬิกา 38 มิลนะอยู่บนข้อผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมจะลองเปลี่ยนเป็น 40 มิลให้ดูนะครับก็เพิ่มขึ้นมา 2 มิลปั๊บนะครับออกมาเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับสังเกตดูนะว่าตอนแรกๆอ่ะเราจะยังไม่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากอ่ะแต่เพื่อนๆลองดูตัวขาลักนะครับขาลักเนี่ยเริ่มมีความชิดขอบตัวแขนผมละนะครับแล้วก็มีความแบบเลยมานิดนึงแล้วอ่ะแล้วก็ตัวสายอ่ะสังเกตดูนะว่าถ้าเกิดมองจากด้านบนอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอียงมาดูนะเพื่อนๆจะเห็นพื้นที่ช่องว่างตรงนี้ระหว่างสายกับตัวข้อมือผมมาเยอะนะครับถึงแม้ว่าผมจะใส่รัดมากขึ้นนะครับมันก็จะยังมีช่องว่างตรงนี้ที่แบบสามารถเอานิ้วสอดเข้าไปได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กๆนะก็ต้องบอกว่าตัวสายของ Aquanaut ไซส์ 40 มิลเนี่ยจะมีความตีโค้งตีกลางขึ้นไปแบบประมาณนึงเหมือนกันอะแล้วเวลาใส่ใช้งานเนี่ยก็จะรู้สึกแบบนิดหน่อยนะครับคือถ้าเกิดข้อมือไม่เกิน 6.5 นิ้วอะถ้าเกิดให้เทียบการสวมใส่นะยังไงตัวเล็กใส่สบายมากกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในการพิจารณาในการเลือกซื้อ2ไซส์นี้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบจะซื้อ Aquanaut แล้วนะครับและแบบหาย 38 มิลไม่ได้เลยนะครับเพราะมันหายากมากนะคือแบบปีปีนึงเนี่ยจะมีคนเอามาขายในไทยเนี่ยผมว่าไม่เกิน 2-3 เรือนเท่านั้นนะครับกลับกันนะ5167เนี่ย40 มิลเนี่ย ปีหนึ่งนี่เราเจอกันแบบ 30-40 เรือน 50 เรือนก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นคนข้อมือเล็กนะครับต่ำกว่า 6.5 นิ้วนะและแบบหาเรือนนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วถามว่าเรือนเนี้ยมันใส่ได้ไหมผมก็ต้องตอบเลยนะว่ามันใส่ได้นะครับคือมันไม่ได้รู้สึกว่าแย่หรือว่ารู้สึกว่าแบบใส่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับคือพอเราตัดสายให้มันสั้นลงนะครับแล้วก็ให้แบบมันรัดๆมากขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็ยังจะดูแบบมีความกระชับกับข้อมือนะครับแล้วก็ดูแบบโอเคนะคือแบบไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันกางมากกวางเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับคือมันก็ดูเป็นนาฬิกา oversize อ่ะแล้วก็มีพื้นที่ให้ลมเข้าได้ประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ฟันธงให้ได้เลยนะครับว่าคือในการเปรียบเทียบแล้วก็ในการใช้งานจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆหา 38 มิลไม่ได้อะตัว 40 มิลเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับก็จะมีความใหญ่ขึ้นนิดนึงหนักขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็กลางกว่านิดเดียวเท่านั้นแต่เป็นความกลางที่ผมว่ายอมรับได้ประมาณนึงเลยนะครับไม่ต้องไปตกใจตัวเลขที่มันกลางกว่าประมาณ 5 มิลที่วัดให้ดูเมื่อกี้นะครับคือพอใส่ใช้งานจริงปั๊บเนี่ยเราก็สามารถไปดัดสายให้แบบมันมีความโค้งๆหน่อยได้นะครับอย่างเงี้ยเอาหมอนมารัดนะครับหรือว่าหาอะไรมารัดให้มันโค้งอยู่ทรงหน่อยอ่ะมันก็จะเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้สบายขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้แบบโอเคอ่ะไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ก็แน่นอนนะสำหรับคนที่ข้อมือเล็กจริงจังนะครับหรืออย่างสาวๆนะข้อมือแบบ5นิ้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเชียร์นะครับว่าตัวเล็กเนี่ยยังไงใส่สบายกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะลอง feeling ของไซส์38 มิลน่ะจริงๆมันจะมีตระกูล 5267อ่ะที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับที่เป็นหลักล้อมเพชรอ่ะตัวนั้นอ่ะมันจะไซส์เดียวกับตัวนี้เลยนะครับ 38.8 มิลนะครับก็ลองไปในช็อป Patek แล้วก็ลองเอาไปสวมดูก่อนก็ได้นะครับว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดชอบ 38 มิลเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยมาตามซื้อ 5165 ก็ได้นะครับเพื่อเอาไปใส่ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่าง 2 เรือนนี้นะครับที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ หรืออยากจะให้เปรียบเทียบกันอะไรแบบไหนอีกนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ไล่ตอบของทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ